สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันอังคารนะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันหลายคู่นะครับ วันนี้เลือกศึกแดงเดือดนะครับ มาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับ เป็นเกมนัดตกค้างระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เกมวันนี้นอกจากจะเป็นศึกแดงเดือดแล้วนะครับ ยังเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะแซงแมนซิตี้ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงด้วยนะครับ ถ้าพวกเขาสามารถที่จะเก็บชัยชนะได้นะครับ สภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลวันนี้ถือว่าพร้อมทุกจุดนะครับ ยกเว้นในรายของซาดิโอมาเน่นะครับ ซึ่งมีรายงานว่า อาอาจจะไม่ผ่านความฟิตลงสนามนะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าไม่มีมาเน่นะครับ หน้าเป้าก็จะเป็นเดียโก้โชต้านะครับ ริมเส้นสองข้างก็จะเป็นโมซาร่าแล้วก็หลุยส์ดีอาร์สนะครับ ในขณะที่แดนกลางนั้นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ฟาบินโย จอร์แดนเดอร์สันจะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกับเตียโก้อันคันทาร่านะครับ ส่วนแนวรับวันนี้จัดเต็มเลยนะครับ เชลมาติปเวอร์จินฟานไดนะครับ วิงแบ็กสองข้างเป็นเทรนกับแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้ไม่มีเอดิสันคาวานี่ สกอตแม็กโทมิเน เฟร็ดนะครับ ลุคชอ รวมถึงลาเฟวาลานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่ต้องรอเช็คฟิตนะครับ แต่คาดว่าไม่น่าจะลงสนามช่วยทีมได้นะครับ นี่คือตัวที่ไม่สามารถที่จะลงช่วยแมนยูได้ทั้งหมดนะครับทำให้วันนี้ต้องปรับพอสมควรนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นแฮร์รี่แม็กควายกับวิกตอร์ลินเดเลฟนะครับ ตัวริมเส้นสองข้างจะเป็นอเล็กเตลิสกับอารอนวานบิสซาก้ากลางรับวันนี้นะครับใช้พรป็อกบาคู่กับเนมันยามาติดนะครับ โดยมีบูโน่ไฟนันรับบทมิดฟิลด์จอมทัพนะครับ เล่นอยู่หลังสามตัวรุกก็คือแอนโทนีอีลังกาคริสเตียโนโรนัลโด แล้วก็เจดอนซานโชนะครับ ถ้าดูรายชื่อก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นสมบูรณ์กว่านะครับ สามารถที่จะจัดชุดใหญ่ได้ แทบจะทุกตำแหน่งนะครับ และที่สำคัญวันนี้ได้เปรียบเล่นในแอนฟิลด์ด้วยนะครับ บวกกับฟอร์มช่วงนี้นะครับ ลิเวอร์พูลนั้นทำได้ดีกว่าแมนยูไนเต็ดเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าเกม นัดล่าสุดนะครับจะ เหนื่อยบ้างนะครับในการเอาชนะแมนซิตี้ในฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพนะครับ วันนี้ลิเวอร์พูลได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับแฮนดิแคปเปิดมาค่อนข้างสูงเลยนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แต่เชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์พูลยิงถึงนะครับสองประตูเป็นอย่างน้อย กัดฟันเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะบดเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จนะครับ และน่าจะยิงถึงสองประตูด้วยวันนี้เชียร์ลิเวอร์พูลไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ